I can't tell if this is real love.
เลขาหลี จองตั๋วไปซูไห่ให้ผมเดี๋ยวนี้
ประธานลูกคะสภาพอากาศตอนนี้แปรปรวนเที่ยวบินทั้งหมดถูกยกเลิกค่ะ
เปลี่ยนเป็นรถไฟความเร็วสูง ที่ขายตั๋วรถไฟ
นี่ น้องชาย เรียกรถไหม ผมจะบอกให้นะเดี๋ยวไต้ฝุ่นก็มาแล้วถ้าผมไปแล้วรถสักคันก็จะไม่มี รถอยู่ตรงนั้นน่ะขึ้นไปคุยกันก่อนมา คุณจะไปไหนอ่ะ
ซูไห่อะ
ซูไห่เหรอ
เสี่ยวม่อยุ่งอะไรอยู่นะทำไมถึงไม่มีรถเลย
<laughs> ผู้ชายคนนี้จะเรียกรถไปซูไห่ว่ะ
พี่ชาย
ถ้าจะประสาท
ล้อก็เล่นใช่ไหมไปสู่ไห่นี่ต้องนั่งรถไฟสิ
ผมมีตั๋วแล้ว ยังต้องเรียกรถอีกไหม
ซูไห่นี่ก็ไกลเกินไปแล้วเสียเวลาชีวิตผมไปตั้งเท่าไหร่
เดี๋ยวก่อน รถคุณอยู่ไหน
รถอยู่ตรงนั้นวางใจได้รถแท็กซี่ผ่านมาตรฐาน
ตกลง
ครับพี่ชายเพื่อความสบายใจแอดวีแชทชำระเงินก่อน เป็นไปตามกฎครับ คุณสแกนผมหรือผมสแกนคุณ
คุณสแกนผมแล้วกัน
โอเค
คืนนี้ฉันจะกลับซูไห่
อะไรนะไม่ได้นะคุณพี่ด้านนอกตอนนี้ไต้ฝุ่นกำลังมาเครื่องบินรถไฟความเร็วสูงควรหยุดแล้วสิ
ฉันเหมารถไปแล้ว
ไม่ได้ไงจากนี้กลับซูไห่ต้องใช้เวลาตั้ง10 ชั่วโมง
นายอยู่ต่อจัดการเรื่องที่เหลือให้เรียบร้อย อ๋อแล้วก็ ยื้อหลีม่านไว้ ตามนี้นะ
แอะ คุณพี่ บ้าอะไรเนี่ย
นี่คุณครับ เราสามารถไปถึงที่นั่นได้ตรงตามเวลา GPS หรือเปล่า
สบายใจได้ไม่มีปัญหาแน่นอน
ขอบคุณมาก
ผู้โดยสารยืนยันเรียบร้อยแล้ว กรุณาไปจุดที่ผู้โดยสารขึ้นรถภายใน 9 นาที
เมื่อกี้คุณเพิ่งจะรับออเดอร์หรือเปล่า
ไอ้ตอนนี้ไม่สนับสนุนให้ไปด้วยการลดก๊าซคาร์บอนเหรอครับ
ช่วยใส่หูฟังด้วยขอบคุณ
<laughs> ขอโทษทีครับพี่ชาย เข้าถึงอารมณ์ไปหน่อยอะพี่ชาย ดูท่าทางของพี่แล้วไม่ธรรมดาเลยนะ พี่เป็นเถ้าแก่ใช่หรือเปล่า พี่ทำงานด้านอะไรเหรอ
โรงแรม
เฮ้ยบังเอิญเกินไปแล้วผมก็ทำงานโรงแรมครับพี่ชายโรงแรมของพี่เปิดอยู่ที่ไหนธุรกิจถึงตอนนั้นพี่ก็พูดชื่อผมมาหาผมได้เลยผมจะเลี้ยงข้าวพี่เองแล้วลดราคาให้พี่ด้วยฮะ พี่ง่วงแล้วใช่ไหมได้ครับงั้นพี่นอนก่อนเถอะผมไปฟังเพลงผมต่อฮะ
ใส่หูฟังด้วย
ได้เลยครับพี่ เฮ้ยไม่ได้เอาหูฟังมา งั้นผมไม่เปิดแล้วกัน ฉันกลับมาได้2 ปีแล้วแต่ทำงานที่โรงแรมจัวจัวมาโดยตลอดเดิมที่อยากกลับมาเยี่ยมแต่ว่างานยุ่งเกินไปไม่มีโอกาสเลยจริงๆพอดีเลยหมดสัญญาครั้งนี้แล้ว ในที่สุดฉันก็มีโอกาสกลับมาแล้ว
อืม
เธอเป็นยังไงบ้างอะ เธอ ตอนนี้เธอเปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆอะ โตขึ้นแล้วจริงๆนะ ถ้าปู่กู้ไม่พาฉันมาเจอเธอฉันก็ไม่กล้าทักเธอหรอก
ทำไม ตอนนี้สวยขึ้นจนพี่ไม่กล้าทักเลยเหรอ <laughs> เอ๊ะ จำได้ตอนนั้นที่พี่ไปฉันเพิ่งอายุ12-13 ปีอ๋อใช่สมัยจบชั้นประถม
อือฮึ
ไวจริงๆตอนนี้ฉันอายุ21แล้ว ฉันได้ยินมาว่าพี่ทำงานโรงแรมฉันก็ทำงานที่โรงแรมฉันทำงานเป็นเชฟในโรงแรมระดับ5 ดาวผู้หญิงคนเดียวในห้องครัวด้วย
อืม
จริงๆนะ
ฉันพาเธอไปตรวจซ้ำที่โรงพยาบาล
ได้เลยค่ะ
โอ้ยไม่ง่ายเลยจริงๆดึกขนาดนี้ยังสามารถเรียกรถได้นี่คุณคนขับคุณทำงานหนักมากเลย
ผมให้น้องชายผมไปส่งคุณเขารอคุณอยู่ด้านหลังส่งคุณถึงบ้านเลยบริการครบวงจรอย่างสมบูรณ์
ทำแบบนี้เรียกว่าบริการได้ยังไง
ก็มันไม่มีวิธีอื่นนี่รถคันนี้เข้าเขตเมืองไม่ได้ลงรถเถอะนะ
ก็ได้
พี่ชาย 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 ใช่คุณปะ เก่งหลวม
<laughs> คุณคือน้องชายของเขาเหรอ
ใช่
คุณรู้ที่อยู่ใช่ไหม
รู้ดิเขารับผิดชอบการเดินทางเข้าชานเมืองผมรับผิดชอบการเดินทางเข้าเมืองจะไปปะ อย่ายืนเสียเวลา
แล้ว รถล่ะ
คันเบลเลอร์บล่ามองไม่เห็นไง
เนี่ยนะ
เป็นไง
โอ้ เฉิงเต๋อหลี่
ค่อยๆนะ ดี ระวังล่ะ
อืมไม่เป็นไรค่ะ
เซิ่งหนาน
อืม
งั้นฉันกลับก่อนนะวันหลังเราไปหาปู่ด้วยกัน
ได้ค่ะคราวหน้าฉันจะทำกับข้าวโต๊ะใหญ่ให้พี่แน่นอนให้พี่ได้ลิ้มลอง
<laughs> ได้เลยฉันจะรองั้นฉันไปนะ
อืมเดินทางปลอดภัยค่ะ
อือฮึ
กูเซิ่งหนาน คนนั้น เฉิงอะไรนะ
เฉิงจือเชียน
ฉันไม่ต้องการให้เธอมาเตือนฉันทำไมเขาต้องมาส่ง